เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยน้องปันคือเก่งเถอะวะ <laughs>
เอามา ที่เดียวเกือบพันเดียวเฮ้ยไปเกือบพันหนักเนาะ
ไปนั่น โอ้ยโดดกลับมาขึ้น <laughs> มันจะท่าโดดกลับมาขึ้นแล้ว เอาไหม <laughs> ม่วนหลาย นี่น้องปันคือเก่งเถอะวะ
เอาโอเปียวให้มันเดิน มีหอดมีหอดโอเปียว ยังก็รอทอง
อันนี้เขาเรียกอหย่างเนี่ย
ยกสูง
มาเอาโอเปียวให้นะ มันเหล่นว่าได้ ฉัน วีไล วีโอวีเอ โอ ตายแล้ว
<laughs>
อะไรนะนั่นกูไม่ได้เจ็ดหน่อยเจ็ดใหญ่ แล้วว่าเล่นโอเปียว มาเล่นโอเปียว เพราะว่าขั้นดัก เจ็ดอย่างนี้ ฮะ
ผู้ใดน้อยคือเต้นดีเถอะวะ
ตาย
<laughs> อันนี้เขาเออเล่นอีหยังเนี่ย
โอเปียว
ฮะ
โอเปียว
โอเปียว
แล้วแม่มาผิดไม่ได้กันเราเกินไว้
อะไรไม่กินตำหู ไม่กินตำหู
ชิงชนะแดงแดงแดง อาปฏิวัติอาปฏิ
แน่ตัวน้อยอยากเล่นน้ำมูแล้ว
ไปใส่
มาสองรอบแต่ตัวไม่มีใครอยู่
โอ เปียว น้องเปียว วีไล วีโอ โอเปียว มาพี่มาพี่มาพี่ เอาไหม เราไม่ออกกัน
เอามามัดผมก่อนแล้วนี่
ไปมัดผม
นั่นเป็นมาเอ่ยมัดบ่ทุกคน
ไปมัดผม ไปมัดผม
มาเอ่ยมัด
ไปมัดผม
เพิ่นอยากเล่นน้ำมู มัดผมก่อน มัดผมก่อน มัดผมก่อน
โอ เอ